นี่สวยมากเลยนะข้างแวบเลย สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับเดี๋ยววันนี้เราพามาดูรถบัสชัยวัฒน์แทรเวลทรง Euro สิบ Number สองศูนย์เจ็ด แปดล้อห้าง Scania ครับผมคันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสามร้อยหกสิบแรงม้านะครับ เกียร์ออปติครูซ แปดล้อแท้ห้างมาเลยฮะดัมเบก อ่าอันนี้ที่ร้านแม็กกิมลังนะครับ ที่จอดประจำนะเมื่อรถบัสหลายๆคัน มาขบวนนะครับ มาขบวนแถวชะอำหัวหินนะฮะ ส่วนใหญ่เขาจะมานอนที่นี่แหละฮะแม่กิมลังบายพาส ฝั่งขาขึ้นกรุงเทพครับ ตรงนี้ นู่นก็ กำลังล้างอยู่ครับ ล้างอยู่นู้น ล้างสองบัส เนี่ย เอ่อสามคันโน้นก็ถ่ายไปแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูคันนี้กันนะฮะ number สองศูนย์เจ็ดอย่างที่บอกกันไป เดี๋ยวพามาดูเครื่องก่อนฮะนี่คือเครื่องยนต์เขา ก็จะเป็นเครื่องยนต์ กล่องไฟฟ้านะครับ ควบคุมการจ่ายน้ำมันด้วยกล่อง อี ซี ยู ไม่มั่นใจว่านี่เป็นเครื่องรุ่นอะไรนะฮะ นี่ แต่เขาเรียกว่าหนึ่งสองสี่นะฮะตัวนี้ รู้สึกว่า ถ้าเป็นเครื่อง K Series นะครับกับพวกหนึ่งสองสี่เห็นบางคนว่านะ เครื่องจะเป็นคนละตัวกันนะครับคือคนละรหัสกันนะครับปั๊มลมคู่นะครับนี่ ปั๊มลมสองตัว เห็นไหมเนี่ย ปั๊มลมคู่ครับผมนะ ปั๊มลมคู่อันนี้ก็เป็นหม้อแบตนะหม้อแบตหม้อแบต อันนี้ก็จะเป็นเอ่อคอนเดนเซอร์แอร์นะฮะ หรือว่าคอยล์ร้อน นี่ หม้อน้ำข้างนะครับ นี่ นี่คอนเดนเซอร์ อันนี้ก็จะเป็นปาก เอ่อปากทางเข้าอากาศนะครับจะเป็นปากทางเข้าหม้อกรองอากาศเนี่ยข้างในก็เป็นหม้อกรอง อันนี้ก็จะมีซีลยางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงอินเตอร์แผงหม้อน้ำนะฮะ ข้างในน่าจะเป็นหม้อน้ำข้างนอกเป็นอินเตอร์นะครับปกติ มีขอบยางเหมือนกันนะก็ดูดผ่านตรงนี้ นี่ กรอบเลส ประมาณนี้แหละครับ โอ้โห คัสซีห้างคัสซีห้าง หนักไหมวะ อุ้ยมันเปิดยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูหน่อยครับเปิดยังไง มันต้องเดี๋ยวนะโอเคเปิดได้ละนี่ครับมันเปิดมาแล้วก็แบบสไลด์ขึ้นนะครับ นี่คือเครื่องยนต์นะฮะ Scania นะ ได้ชาร์จกี่ลูกกันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ได้ชาร์จสี่ลูกนะครับ อันนี้ก็คอมเพรสเซอร์แอร์ เป็นคอม main นะฮะคอม main ใช้ทั้งคันเลยคอมลูกเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นไดชาร์จลูกใหญ่น่าจะเป็นพวก เดี๋ยวนะอันนี้ไดชาร์จใช่ไหมเหมือนเหมือนไดชาร์จเลยแต่ว่าอันนี้น่าเป็นของเครื่องยนต์นะยี่สิบสี่โวลต์ ระบบไฟเครื่องยนต์ก็จะเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะฮะส่วนเครื่องเสียงก็แยกกันก็เป็นพวกลูกเล็กนั่นเลยฮะสิบสองโวลต์ อ่าประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นท่ออินเตอร์ เทอร์โบครับผมอยู่ในนี้โบโฮเซต เทอร์โบโฮเซตนะครับ บันท้ายก็จะประมาณนี้ฮะนี่ราวไฟแล้วก็ราวตุ๊กตามิชลินฮะเป็น roll bar แล้วก็เป็นท่อก้มนะฮะท่อก้มปลายหกปากนะ ฝั่งขวาเป็นท่อหลอกส่วนฝั่งซ้ายนี่เป็นเป็นท่อจริงนะฮะเป็นท่อจริง ข้างล่างน่าจะมีมาพักอยู่เนาะ โอ้ปิดเต็มเลยฮะข้างล่างก็เป็นกาดกันนะเหมือนกาดกันกระแทกนะครับ เอ่อลวดลายครับผม นี่คือลวดลายงาน paint จากช่างรัฐนะรัฐช่าง paint โคราชครับ นี่สไตล์ นะสไตล์ช่างรัฐนะครับ ฝีมือเอ่อฝี ฝีกานะครับจากช่างรัฐนะ นี่เลย ตอนนี้ บ้านชัยวัฒน์นะครับเรื่องตัวถังเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจัดการเองเลยครับเขาต่อเองเขาแบบ ทำส่งทำสีเองคือจบทั้งคันเลยครับอู่ชัยวัฒน์เขาจบเองหมดเลยนะอู่เขาอยู่ที่บ้านโป่งนะอ่าเดี๋ยวนี้เขามีอู่เองแล้วฮะ นี่ดูงานสีเขานะครับงานสีช่างรัฐนะ สวยมากครับ สไตล์อู่ชัยวัฒน์ก็ประมาณเนี่ยครับสไตล์รถบ้านชัยวัฒน์นะลวดลายเขาก็แบบ ดุดุนะฮะดุดุหน่อยดุดุหวานหวานประมาณนั้น โจ๊กเกอร์ อ่า นี่ส่วนงานติ๊กเกอร์นะครับงานติ๊กเกอร์ก็จะเป็นงานจากช่างช่างยานะฮะปัญญาสติ๊กเกอร์นะ เนี่ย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 ช่างยาโคตรนาน นี่ครับ ปัญญาสติ๊กเกอร์ ดูทรงกันนี่น่าจะเป็นงาน handmade เหมือนกันนะฮะ ข้างหน้าครับผมศักดิ์ศรีลือยามนะ ชัยวัฒน์ลือยามนะอันนี้เป็นชื่อของเถ้าแก่แล้วก็ชื่อ Facebook ด้วยนะฮะ ประมาณนี้เลยครับ นี่ งานติ๊กเกอร์ตรงบริเวณด้านข้างนะฮะ เนี่ยครับ ประมาณนี้เลยฮะ น่าจะเป็นงาน handmade แน่นอนอันนี้ นะ โอ้โห นี่แหละฮะ แล้วก็ติ๊กเกอร์ด้านบน สแกนเนียกรุงเก่า นี่คือฉายาของบ้านชัยวัฒน์นะครับ นี่ลวดลาย ด้านข้างครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าจะเป็นยังไงอะ จะเป็นส้วมนะฮะ เป็นชักโครกอันเนี้ย เอาไว้ทำแบบ อะไรที่เกี่ยวกับห้องน้ำนะฮะ ตรงนี้ ประมาณนี้ แต่ด่วนนะ เดี๋ยวดูตรงห้องกัปตันกันหน่อยครับ วันนี้พาซนกันหน่อยนะ พาซนหน่อยวันนี้ ขอซนหน่อยครับผม นี่คือห้องกัปตัน จะเป็นเกียร์ Opticruise นะครับ ตัวนี้จะเป็นแปด speed Opticruise แปด speed จะจะเป็นเกียร์กึ่งออโต้นะฮะ อันนี้จะเป็นกึ่งออโต้แบบมีคลัตช์อยู่ นี่ครับ แบบมีคลัตช์นะฮะ ยุคใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีคลัตช์แล้วฮะ เป็นกึ่งเป็นกึ่งออโต้แบบไม่มีคลัตช์เลย เมื่อก่อนนี้ยุคแรกนะฮะ ก็ยังเป็นแบบมีคลัตช์ประมาณนั้นนะ ตัวนี้ก็แปด speed ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ก็สิบสอง speed แล้วฮะ เกียร์เยอะนะ อัตราทดเยอะ เกียร์ต้นช้า เกียร์ท้ายอัตราทดเร็วนะครับ ก็ ยังไงเขาเรียกว่ายังไง เอ่อ เกียร์เยอะเนี่ย คือป้องกัน อ่า ไม่ให้เครื่องแบบ รอบตกมากนะครับ ไม่ให้เครื่องแบบสูญเสียกำลังแรงม้าแรงบิดมากนะครับ ทำให้การ save น้ำมันเนี่ยดียิ่งขึ้น ทั้งรถญี่ปุ่นแล้วก็รถยุโรปนะตอนนี้ อันนี้ก็เป็น retarder นะฮะ retard อันนี้ก็จะเป็นแฮนด์วาลเอ่อเบรก เบรกมือนะฮะ เบรกจอด นี่ เบรกคันเร่งคลัตช์นะครับ พวงมาลัย นี่ แต่ด่วนแต่ด่วนอันนี้ นี่ ฝั่งขวาก็สองปากนะครับ เอ้ยสองตัวดิสองตัวสี่ปากนะ แต่ด่วนสองปากสี่ตัว อ่า ต่อสายลมหมดเลยเนี่ย ต่อสายลมสายไฟครบเลยครับ เนี่ยเดินกระดูกงูเรียบร้อยเลย กระจกงวงช้างครับอันนี้ แล้วก็เราไฟนะฮะเราไฟ แล้วก็กดลำโพงหน้า เนี่ย ประมาณนี้เลยฮะ ลำโพงลำโพง ชุดไฟหน้านะครับ เนี่ย เดี๋ยวไปดูข้างในหน่อยครับ เนี่ยครับ นี่เลยประมาณนี้เลยครับ อ๋อนี่เป็นเอ่อเครื่องเล่นดีเจนะฮะ งานวันนี้ก็มีดีเจมาด้วยครับผมนะก็มีการจ้างดีเจมาเพิ่มเติมนะ เนี่ยครับ เพื่อความสนุกเพื่อความมันนะตลอดการเดินทางครับ นี่ นี่เลยครับ ภายในสวยมากเลยนะ เบาะสีน้ำตาลครับโทนสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มผ้าม่านนี่ก็เป็น ออกจะเป็นเหมือนสีออกเหลืองอ่อนนะฮะก็รับกับภายในได้อย่างดีเยี่ยมเลย เนี่ยครับประมาณนี้นะ สไตล์การตกแต่ง นี่ ข้างในประมาณนี้ครับผม บิลเบิลนะ อันนี้หา พอร์ตชาร์จไม่เจออ๋ออยู่นี่พอร์ตชาร์จอยู่บนหลังคาครับผมบนเพดานเลยตรงข้างเอ่อตรงข้างช่องแอร์นี่ ข้างหลังก็มีเครื่องเสียงชุดใหญ่ครับผม น่าจะเป็นสิบห้านิ้วสี่ดอก นะนี่ครับตู้ส่งตู้ซับข้างหลัง เพดานครับอ่าเพดานประมาณนี้นะ ภายใน วี ไอ พี นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกาดเลสนะครับกาดเลสกันตกนะ เป็นบันไดที่ ขึ้นลง ชั้นล่างกับชั้นบนนะครับข้างล่างก็จะเป็นห้อง วี ไอ พี อ่าประมาณนี้ อ่าโอเค นะครับ สำหรับ คลิปนี้ ประมาณนี้นะฮะ นะสำหรับ รถบัสชัยวัฒน์แทรเวล number สองศูนย์เจ็ด นะครับ ซี ดับเบิลยู ที สแกนเนียกรุงเก่า สนใจติดต่อรถนะครับติดต่อได้ตามนี้เลย ตามเบอร์โทรข้างรถนะฮะศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสี่แปด แปดเก้า แปดเก้าหกหกนะครับ ชัยวัฒน์ทราเวลแล้วเจอคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ นี่สวยมากเลยนะข้างแวบเลย